สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับห้องเรียนออนไลน์ บายคุณครูแตน และคุณครูแก้มบุ๋มนะคะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหน่วย วันเด็ก และวันครูนะคะเด็กๆ เอ๊ะ คลิปนี้คุณครูแก้มบุ๋มจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ในคลิปนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ วันครูแห่งชาติ เอ๊ะ วันครูตรงกับวันที่เท่าไหร่นะ วันครูตรงกับวันที่ 16 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2565 ของทุกปีนะคะเด็กๆ และในปีนี้ ความขวัญวันครูแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2565 โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หรือว่านายกรัฐมนตรีของเรานะคะ กล่าวไว้ว่า พัฒนาครู พัฒนาเด็ก เรียนรู้สู่อนาคต เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าครูหมายถึงอะไร เอ๊ะ ครูมีความหมายว่าอย่างไรนะ ครูหมายถึง ผู้สั่งสอนศิษย์หรือว่าผู้ที่ถ่ายทอดความรู้ให้แก่ศิษย์นะคะเด็กๆ อย่างเช่นตอนนี้คุณครูแก้มบุ๋มกำลังสอนหนังสือให้เด็กๆใช่ไหมคะ คุณครูแก้มบุ๋มก็กำลังถ่ายทอดความรู้ของคุณครูแก้มบุ๋มให้เด็กๆทุกคนในห้องอนุบาล 1/3 เลยค่ะ ความสำคัญของครูนะคะเด็กๆ ครูเป็นบุคคลที่มีความสำคัญมากๆในการให้ความ รู้ ทั้งในด้านวิชาการและประสบการณ์ ตลอดเป็นผู้ที่มีความเสียสละ แล้วก็ดูแลเอาใจใส่ สั่งสอนอบรมเด็กๆ ให้เด็กๆได้พบกับแสงสว่าง กิจกรรมที่จัดขึ้นในวันครูนะคะเด็กๆ ก็จะมีกิจกรรมหลากหลายกิจกรรมเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้าง อันดับแรกเลยนะคะ เด็กๆก็จะมีกิจกรรมทางศาสนา และก็จะมีกิจกรรม ในการทำพานดอกไม้ต่างๆ เพื่อที่จะนำไปไหว้คุณครูของเรานะคะ เด็กๆ เด็กๆก็จะได้ร่วมกิจกรรมในการประดิษฐ์ พานไหว้ครู เด็กๆน่าจะชื่นชอบกันน่าดูเลยนะคะ เมื่อเด็กๆตกแต่งพานไหว้ครูของเด็กๆเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมีตัวแทนของห้องของเรา ผู้หญิง1คนและผู้ชาย1คน เพื่อที่จะขึ้นไปทำการไหว้ครู เป็นการส่งมอบตัวแทนให้ตัวแทนขึ้นไปบนเวทีนะคะเด็กๆ แล้วก็ส่งพานให้คุณครูเป็นการไหว้ครูเลยนะคะ ดอกไม้ที่ใช้ไหว้ครูนะคะเด็กๆ ก็จะมีหญ้าแพรก ดอกมะเขือ ดอกเข็ม แล้วก็ข้าวตอกนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าดอกไม้แต่ละชนิดมีความหมายว่าอย่างไรกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่หญ้าแพรกนะคะเด็กๆ สื่อถึงขอให้เรียนได้เร็วเหมือนหญ้าแพรกที่เติบโตได้เร็ว ทนต่อสภาพฟ้าดินอากาศต่างๆ ต่อไปเป็นดอกเข็มนะคะเด็กๆ ดอกเข็มก็จะมีหลายสีเลยนะคะ เด็กๆสามารถเลือกใช้สีไหนก็ได้นะคะ ความหมายก็คือ นักเรียนที่จะเรียนให้ได้ผลดีนั้น ต้องรู้จักอ่อนน้อม ถ่อมตน เป็นคนสุภาพเรียบร้อย เหมือนมะเขือที่โน้มลง ต่อไปเป็นดอกเข็มนะคะ ดอกเข็มก็จะมีหลายสีเหมือนกันเลยค่ะ ดอกเข็มสื่อถึงขอให้มีสติปัญญาเฉียบแหลมเหมือนกับชื่อของ ดอกเข็มนะคะเด็กๆ และอย่างสุดท้ายนะคะเด็กๆก็คือข้าวตอก ข้าวตอกเป็นสัญลักษณ์ของความมีระเบียบวินัย หากใครสามารถทำตามกฎระเบียบเอาชนะความซุกซนและความเกียจคร้านของตนเองได้ ก็จะเหมือนข้าวตอกสีขาวที่ถูกนำมาคั่วจากข้าวเปลือกนะคะเด็กๆ ต่อไปเป็นการปฏิบัติตนต่อคุณครูแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะเด็กๆ เด็กๆจะต้องมีสัมมาคารวะต่อผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ ไม่ว่าเด็กๆจะเดินไปทางไหน ถ้าเด็กๆเจอผู้ใหญ่ให้เด็กๆทำยังไงคะ กล่าวคำทักทายใช่ไหมคะ อย่างเช่น สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ แล้วก็เวลาที่เด็กๆเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่แล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะต้องมีหน้าที่เป็นของตนเอง อย่างเช่น ตั้งใจเรียน หรือว่าช่วยงานบ้านคุณพ่อคุณแม่เท่าที่เด็กๆจะสามารถช่วยได้นะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆเห็นหรือยังคะว่าวันครูแห่งชาติมีความสำคัญแล้วก็มีความหมายมากมายเลยใช่ไหมคะ เอ๊ะ แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าคุณครูมีหน้าที่ทำอะไรนะ คุณครูมีหน้าที่คอยอบรมสั่งสอนให้เด็กๆเติบโตเป็นเด็กดี แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิด มีชี